ครับถ้า ฟิวส์ขาดนะครับ คือเปิดไฟแล้วก็ ไม่มีไฟเข้านะครับนี้คือฟิวส์ขาดนะครับ แล้วก็มาดูดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะมีตรงนี้ นี่ นะฮะตรงนี้เป็น เป็นกระปุกฟิวส์นะครับ มีฟิวส์อยู่ข้างในนะครับ เป็นฟิวส์ขนาด ห้า แอมป์ ฟิวส์หลอดแก้วนะครับ เราก็จะหมุนนะฮะหมุนตรงนี้ ตัวนี้นะครับ หมุน ปิดปิดสวิตช์ชักปลั๊กออกก่อนนะครับ อ่า หมุนออกมา เนี่ยนะนี่นะหมุนตัวนี้นะครับ หมุนออกมานะครับ อ่าหมุนออกมา หมุนไปเรื่อยๆก็จะเจออย่างนี้ถอดออกมา จะเจออย่างนี้ครับ นี่นะฮะแบบนี้ นะครับไอเนี้ยผมหมุนจากข้างหลังมานะครับ เนี่ยมันจะเป็นรูๆอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยว อ่าหมุนออกมา แล้วก็เนี่ยตอนแรกมันอยู่อย่างนี้นะครับ หมุนออกมานะครับ หมุนมาแล้วก็มาดูฟิวส์นะครับ ฟิวส์ตัวนี้มันจะถอดออกมาได้ เนี่ย มันจะเป็นหลอดแก้วแบบนี้ นี่นะครับ ฟิวส์หลอดแก้วอันนี้ไม่ขาดนะ แต่ผมจำลองให้ดูเฉยๆนะครับ มันจะมีไส้ตรงกลางมันเนี่ย เห็นไหม ไส้เนี่ยถ้าเกิดฟิวส์ขาดเนี่ย ระบบจะเปิดไม่ติดเลย เนาะ นะครับ ก็อันนี้ฟิวส์หลอดแก้ว ขนาด ห้า แอมป์นะครับ ความยาว ยี่สิบ มิล diameter ห้า มิล เส้นผ่าศูนย์กลางฟิวส์เนี่ย ห้า มิลนะครับ ก็ ก็เป็นฟิวส์ทั่วๆไปนะครับ ที่มีใช้ตามปลั๊กต่อปลั๊กพ่วงอะไรพวกนี้ก็มีนะครับ นะฮะแล้วก็ไปซื้อมาเปลี่ยน ซื้อยกกล่องมาเลยก็ได้นะครับ การที่ฟิวส์ขาดเนี่ยมันเป็นเพราะว่า มีกระแสไฟฟ้าเนี่ย overload เข้ามานะครับ แล้วก็ทำให้ ฟิวส์มันขาด ซึ่งฟิวส์เนี่ยขาดดีอยู่แล้ว ถ้ามันขาดก็คือแสดงว่ามีกระแสไฟฟ้าผิดปกติแล้วล่ะ มันก็ตัดตอนระบบไว้ไม่ให้เครื่องเราเสียหายนะครับ ฟิวส์ขาดไม่ได้หมายความว่า เครื่องมีปัญหาไม่ใช่นะครับ มันมีปัญหาจากระบบกระแสไฟฟ้านะครับ อาจจะมีการเกิน overload เข้ามานะฮะก็ ใส่เข้าไปหมุนเข้าเหมือนเดิม แค่นี้ นะครับ แค่นี้ นะฮะแล้วก็เปิด เสียบปลั๊ก เสียบปลั๊กเปิดสวิตช์นะครับ แล้วก็เปิดเข้ามาเหมือนเดิมเนี่ย ไฟก็จะมา อย่างนี้นะครับ ก็เป็นการเปลี่ยนฟิวส์นะครับ เปลี่ยนฟิวส์ ฟิวส์เนี้ยถ้าเกิดเราหาณเวลานี้หาไม่ได้ ปัจจุบันทันด่วนหาไม่ได้ ลองลองดูตาม ตัวปลั๊กต่อปลั๊กพ่วง หรือว่า อุปกรณ์ไฟฟ้าอุปกรณ์ไฟฟ้าอย่างง่ายนะฮะจะมีฟิวส์อยู่นะครับ ก็ ลองลองเอามาใส่ดูนะครับ มันจะเป็น ห้า แอมป์เส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบอ่าโทษ ห้า มิล แล้วก็เส้นผ่าศูนย์ความยาวฟิวส์อยู่ที่ ยี่สิบ มิลครับ